การมองภาพรวม ภาพรวม หมายถึง ทั้งหมด ทั้งมวล การมองภาพรวม เป็นวิธีการที่ช่วยให้วิเคราะห์หรือพิจารณาสิ่งต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนมากขึ้น หลายๆ ครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นหรือที่พบ มักมีสาเหตุมาจากระบบการวิเคราะห์เพื่อตัดสินใจ หรือระบบวิเคราะห์เพื่อการแก้ปัญหาที่ยังขาดการมองภาพรวม เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาใหม่ๆ หรือปัญหาเดิมที่ไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างหมดสิ้นไป ตัวอย่างนะคะ City Game Island สอง SimCity Game ปลูกผักในไลน์ เกม Hay Day ตัวอย่างเกมที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นเกมที่ผู้เล่นจะต้องตัดสินใจในทุกๆอย่าง ดูแลสิ่งที่สร้างบ้านเรือนตัวเมือง โรงงาน หรือพืชผักที่ปลูก สามารถมองเห็นภาพรวมความเป็นไปของเมืองและฟาร์มที่เราสร้าง จะทำให้สามารถประสบความสำเร็จในการสร้างเมืองและสร้างฟาร์มได้